สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะ หนุ่มเอ็ม คนเดิม พอดีวันนี้มีเคอรี่เอาของมาส่งผมที่บ้านนะ อ่ามาจากเพชรบุรี ผู้ส่งชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย ผมอ่านไม่ออก ผมมองไม่เห็นตัวมันเล็ก เดี๋ยวนะ อ่า ขอบคุณด้วยนะ จาก
ชนะสดใส
อ่า เพชรบุรีจากหนุ่มเมืองเพชรละกัน เขาไม่ยอมให้ให้เอ่ยนามเขาว่าเขาคือผู้ใด แต่เขาอยู่เพชรบุรีนะ ผมบอกแค่นี้ถ้าว่าติดตามกันอยู่ตลอดก็จะรู้นะว่าใคร
ชนะสดใส
อยู่เพชรบุรี อ่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามันคืออะไร แกะไง แกะอย่างนี้เลยแล้วกัน
ไง
นี่ อุ๊ยอุ๊ยเบาๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องชายกรีดเดี๋ยวโดนของพัง มาดูกันนะ ว่าคืออะไร หนุ่มเมืองเพชรส่งมา หนุ่มเมืองเพชรรักเธอเม็ดใจใช่ป่ะประมาณนี้ป่ะเคยฟังป่ะหนุ่มเมืองเพชรอ่ะ <laughs> ไอ้หนุ่มเมืองเพชรชื่อเพลง อ่าโอเคพอ เดี๋ยวมาดูกัน เอาเก็บเลยอัดมีดอ่ะ อ่ามาดูกันนะว่าคืออะไร โอ้ยขนมครับ เล อ๋อ อันนี้สายชาร์จโทรศัพท์ อันนี้คือสายชาร์จโทรศัพท์ อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูนะ สายชาร์จโทรศัพท์ของ ของของผมนั่นแหละ พอดีตู้ชาร์จโทรศัพท์ของผมมันไม่ค่อยดี หนุ่มเมืองเพชรเขาก็เลยจัดแจงอุปกรณ์ส่งมาให้ผม นะ เนี่ยสายชาร์จ
ตะลี
สายชาร์จโทรศัพท์แป๊บหนึ่งขนมมีอะไรบ้าง ดูมีขนมมีเล่ เล่หนึ่งห่อสองห่อสามห่อ มีโอ้มีโกโกแก่ด้วย โกแก่ เทสโต้ข้าวโพดนะใช่ไหมใช้เทสโต้ไหม
โซโล่
โตโร่เหรอเออโตโร่ผมก็อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่โต
แม่ก็ยังรู้เลยว่าโตโร่นี่เล เลซีฮอรสเหลือง เพราะผมชอบกินกินเลสีนี้ไงเนี่ย เลสีนี้กินอร่อยดี เมื่อก่อนกินสาลายอยู่มันชักเบื่อแล้วนี่อะไรเนี่ยอู้มีอุปกรณ์หนึ่งขวดด้วย
แค่ติดคอ
น้ำส้มอ๋อแชมป์อุ้ยลืมแล้วว่าจะไม่เอ่ยชื่อโอ้ยหลุดไปแล้วหนุ่มเมืองเพชรอ่าที่เอามากินเวลาติดคอใช่ไหมน้ำส้มอ่ะแก้มใช่ไหมเอามาแก้มใช่ไหมเวลาติดคอก็เอาน้ำส้มกระดกตามใช่ไหมขอบคุณหนุ่มเมืองเพชรมากๆนะที่ส่งขนมขอบคุณแม่แม่หนุ่มเมืองเพชรด้วยแล้วกันแชมป์นั่นแหละง่ายๆไปจะมาจะมาไม่องไม่เอ่ยเงยไม่เอ่ยนามไม่เอาแล้วขี้เกียจมันหลุดไปแล้วอะ แชมป์นะ ขอบใจแชมป์นะ ขอบฝากแชมป์ขอบคุณแม่ด้วยนะ ฝากขอบคุณแม่ด้วยที่ส่งขนมมาให้พี่เนี่ย ขอบคุณแชมป์ด้วยที่ซื้อสายชาร์จโทรศัพท์ให้พี่เนี่ย ขอบใจมากๆ สายชาร์จนี่ก็น่าจะสองร้อยกว่าบาทนะมั้งเนี่ย ขอบใจมากๆนะ เดี๋ยวจะได้ลอง ลองเสียบดู
กูไม่ได้มองประชาร์จ กูมองโตโร่
<laughs> เออก็ตอนนี้ตอนนี้มีคนแอบกระซิบว่าจะเอาโตโร่แล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยมีทัวร์ โกแก่ แม่ ขอบคุณแชมป์นะแชมป์
กูเอาน้อย โอ้กินสองคนแน่นอนที่ไม่เอา
ขอบคุณมากๆ
ไม่เอาไม่กิน
เอาเถอะเอาเถอะกลับมา ใจแชมป์ ก็ขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะแม่แชมป์อ่ะแล้วก็แชมป์ด้วย ขอให้มีความสุขความเจริญทำ ทำอะไร ก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุข ดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบคุณแม่แชมป์ด้วยนะ ผมก็ พูด ไม่รู้จะพูดอะไร รู้สึกดีใจแชมป์ก็ส่งของมาให้ผมสองรอบสองรอบหรือสามแล้วสามดิ แชมป์ส่งของมาให้ผมสามรอบรอบแรกคือแก้วน้ำ รอบสองก็คือขนมของกินของใช้แล้วก็รอบนี้ก็เหมือนกันของกินของใช้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะ มาดูสายชาร์จผมจะแกะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะย้อนแสง แป๊บหนึ่ง นะเนี่ย แล้วผมจะแกะได้ไหม แกะยังไงเนี่ยแกะ นะ สายชาร์จ ได้ละได้ละ น่าจะได้นะ แกะเดียวก็ได้ โอเคนี่หลุดมาแล้ว นี่สาย นี่หัวเสียบ หัวเสียบสายชาร์จ เราลองแกะดู อุ้ย กระเด็นเดี๋ยวนะ จะลองแกะ สายชาร์จ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะลองนะ มือเดียวมันก็จะ งึกงึกงักงักหน่อย ขอบใจแชมป์นะ ที่มีน้ำใจให้กับพี่ มากๆ เสียบ นะ จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง โอ้ มือเดียวมันทำอะไรไม่ถนัดเลยเนาะ อืม ได้แหละ เสียบ เดี๋ยวผมลองเสียบนะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ตัวอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนี้มาลอง โทรศัพท์เครื่องนี้ลอง เสียบ เนี่ยนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมกำลังเสียบปลั๊กอยู่ เสียบปุ๊บ ลายนะ อ่ะ ลองดูกัน ปั๊บ จะถนัดไหมเนี่ย
น้ำท่วม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฝนตกวันนี้มั้ง
ผมจะเสียบได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันยากเย็นแสนเข็ญแต่
ไม่อยู่ในโลก ฟังเลยแหละ
อืม ใช้ได้ครับ เข้าแล้ว เสียบสายชาร์จเข้าแล้ว
อืม
เข้านะ พี่น้องเห็นปะ
ตายเลย
อ๋อ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยเข้าแล้ว
โอ้มีมามีตั้งแต่สองทุ่มกว่า
มันดัง พอเราเสียบเข้าไปมันดังแล้วอะ ใช้ได้
แล้วเราเพิ่งจะเจอวันนี้
แน่นด้วย คู่ของไม้มันแน่นแท้ อือหือ โอเค ถอดได้เรียบร้อย ขอบคุณแชมป์นะ ขอบคุณมากๆ มันเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออก ยี่ห้ออะไรเนี่ย โอ้ย มองไม่เห็นตัวมันเล็กอะ ผมจะดูว่า มันใช้พลังงานเท่าไหร่ ดูไม่ออก มันมองไม่เห็นอะ ตาผมอะ โอ้ ต้องใช้ ต้องใช้กับโทรศัพท์ดู อ๋อ ซี ยี่สิบสอง ร้อยสิบ เอา โฟกัสซะงั้นน่ะ โทรศัพท์ อืม โอเค ไม่ดูแล้ว ในเมื่อมันโฟกัส <laughs> ขอบคุณแชมป์นะ จะได้ นี่ก็กินได้หลายวันเลยเนี่ย ขอบคุณมากๆ ที่ส่งของกิน ของว่าอุปกรณ์ ใช้ ชาร์จโทรศัพท์มาให้พี่ด้วย ขอบคุณแชมป์มากๆ ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณที่คอยติดตาม อืม ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่มีทุกวันนี้ นะ ที่เป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจ ก็ ไม่รู้ว่าอากาศทาง พี่น้องเป็นยังไงบ้างนะ ทุกคนนะ สถานที่แต่ละที่เป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะ เพราะว่าฝนตก วันนี้ฝนตกที่บ้านผมตกเยอะด้วย ตกมากเลยแหละ ตกแรงเลย เย็นเลยตอนนี้ไม่มีความร้อนเลย อากาศเย็นสบายเลยตอนนี้ หายร้อนไปเลยอะ ก็ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า